สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอ่าวันนี้นะครับก็ว่าเมื่อตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวเมรี่ไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ไปงานกับบูมน้อยมา พอดีมีเคลื่อนมาอย่างไรมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ฝากของมาให้คุณยายนะคะ ฝากของปีใหม่นะคะเคลื่อนมาอย่างไรเอ่อของขวัญปีใหม่นะคะก็คือของขวัญวันสงกรานต์นั่นแหละมาให้คุณยายนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปตามเมรี่ไปดูค่ะ
ให้
แต่แต่นี่ไงของฝากจาก เอฟ ซี นะคะ จากพี่พัดแพร่นะคะ ของพี่พัดแพร่นะคะ ฝากผ้าขนหนู เอฟผ้าขนหนูมาให้คุณยายพอดีคุณยายก็จะได้เปลี่ยนผ้าขนหนูนะคะ จากจากตัวนี้เก่าๆนะคะ ก็จะไปให้ได้ตัวใหม่มาโอ้ลุกขึ้นบ่ละลุกขึ้นบ่เอามาลุกขึ้นเพิ่นอยากลุกขึ้นอวยพร
โอ้
อึบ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 อืมเอาเอาอวยพรแน่ขอบขอบคุณพี่พัดหน่อยโอ้ตาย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 อ่ะนั่งสักก่อน
วิ่งวิ่งวิ่ง
รับตาติล่ะ
โอ้
ไหวบ่ อ่ะ
ได้พาคนหนูบอก
เออเดี๋ยวพาคุณหนูผ้าคุณหนูคู่หนึ่งนะคะพาคุณหนูพาเซ็ตตัวดีดีอ่านขอบคุณพี่พัดแพร่นะคะ พี่พัดวีวีนะคะ ฝากผ้าขนหนูมาให้คุณยายหนึ่งคู่นะคะ เป็นของเคลื่อนว่าเป็นเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณยาย ของขวัญปีใหม่ของขวัญอัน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 สงกรานต์นั่นแหละให้คุณยายหนึ่งคู่อวยพรเลยพี่พัดเนี่ยแม่
โอ้ขอบคุณเด้อขอให้อยู่ดีมีสุข
อืม
เจริญเจริญเด้ออย่าทุกข์กระจนอย่าให้ร่ำรวยร่ำรวยขึ้น
อืม
ให้ได้พาคุณหนูให้ยายอีกแน่
ขอบคุณพี่พัดแพทย์ที่ล่ะขอบคุณคุณพัดแพรพี่พัดแพรพี่พัดแพรส่งมาให้
ขอบ ขอบ โอ้
อืมพี่พัดแพรมันส่งมาให้ดอกเพิ่นแคบแคบแล้วก็เอาให้ยายคู่หนึ่งอืมดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่
อืม
ได้ของฝากของตอน
อืม
ของขวัญดีใจอยู่ให้ร่ำรวยเด้อ
นะคะ ก็ขอบคุณพี่พัดนะคะ ขอบขอบคุณพี่พัดแพทย์นะคะ ให้ให้ของขวัญปีใหม่คุณยายนะคะ ขอให้พี่พัดร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้กิจการพี่พัดเอ่อเคลื่อนไหวอย่างละอ่าขายดิบขายดีนะคะ พี่พัดขาขอ
โอ้ให้ขายบอก
เออพี่พัดพี่พัดมีเป็นธุรอ่าเป็นเจ้าของธุรกิจ
โอ้ โอ้ให้ร่ำให้รวยให้ได้ขายของดีๆ
อืมอ่าโอเค คุณยายค่ะ ให้เซ็นให้พรเรียบร้อยขอบคุณพี่พัดมากนะคะ เรียบร้อยเมลี่กะใส่ได้ผืนหนึ่งอันนี้เมลี่กะใส่เมลี่อันนี้เมลี่ใช้ประจำตัวเลย อันนี้พี่พัดพี่พัดแพร่ก็ให้เมลี่เหมือนกันนะคะ คู่หนึ่งเหมือนกันพี่พัดแพร่ก็ให้เมลี่อีกคู่หนึ่งนะคะกะขอบคุณพี่พัดแพร่นะคะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่า น้ำใจนะคะเขาเรียกว่าน้ำใจพวงมาลัยน้ำใจหลังกล้องให้กับเมลี่อีกหนึ่งพันบาทนะคะมือไปถ่าย วันที่ไปถ่ายงานให้บูมน้อยนะคะ วันนั้นนะพี่พัดแพร่ก็ ให้มาลัยน้ำใจเมลี่อีกหนึ่งพันบาทขอบคุณพี่พัดมากนะคะ พี่พัดก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแม่ยกเขาเรียกว่าเป็นผู้ดูแลเราอย่างดีนะคะมีอย่างพี่พัดแผ่นแคปสินค้าแคปของให้เมลี่นี่เกือบทุกวันเลย เมื่อวานเกลี่ไม่ได้ไปก็แคปให้เมลี่อีกหนึ่งชุดนะคะขอบคุณพี่พัดจากใจจริงนะคะ ทุกอย่างที่เมลี่ได้จากพี่พัดเมลี่ดีใจมาก บ่ฮู้ว่าสิตอบแทนพี่พัดจังใดพี่พัดก็บ่ได้อยากได้สิ่งตอบแทนดอกเมลี่ว่านะพี่น้องค่ะ แกก็ให้ด้วยน้ำใจของแกจริงๆ อยู่ในไลฟ์สดแกก็แคปให้คนโน้นคนนี้คือพี่พัดแกเป็นคนที่มีน้ำใจมากจริงๆคนหนึ่ง แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจเมลี่นะคะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเมลี่ก็สิไปเสิร์ชดูกนะคะไปเสิร์ชดูกเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวเออเสิร์ชดูกคือคืออย่างเตรียมอาบน้ำเตรียมตัวอาบน้ำทาบุ๋มหน่อยนะคะ วันนี้เราก็มีงานไลฟ์สดอีกเหมือนเดิมก็สิไปไลฟ์สดขายของอีกคือเก่าอุ้ยเสียงแหบเสียงแห้ง นะคะ ไลฟ์สดขายของอีกคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็สิทาน้องบุ๋ม
ลูก ลูกคือบ่มาจังซี้
เดี๋ยวก็จะอาบน้ำแต่งตัวทาบุ๋มหน่อยนะคะเพิ่นกำลังไปทำธุระทำธุระแล้วเพิ่นก็สิ แวะมารับเนาะ ก็สิแวะมารับก็สิไปเอาของ
ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เอาตู้สินมาให้แน่
จ้าจ้าเดี๋ยวโอ้ยคือมืดแท้ ในบ้านก็จะมืดๆนิดนึง
เอาสินมา
เพื่อนเพิ่นกำลังสิแกะกำลังสิแกะเกียร์ใส่แล้ว สิแกะใส่แล้วสิใส่เลยอย่าเอาเนี่ยจะเอาไปอันนี้ให้ สิแกะใส่
ห่มแล้วนี่
ห่มเลยผ้าผ้าผ้าดีดีเนาะผ้ามันผ้ามันหนาดีได้ยาย
สิห่ม
เพิ่นว่าสิเอาไว้ถ้าห่มว่าซั่น
มันแข็ง
ผ้าเบิ่งสิแกะให้ แกะเพิ่นก่อน อึ๊บ
อ๋อเห็น เจ็ดอัน แบบดี
เอาดึงออก อืม
โอ้ โอ้ยผ้า ดี อุ้ยผ้าผืนใหญ่พร้อม
ผ้าผืนใหญ่เนี่ยซ้ำผืนนี่ล่ะ
อืม
สีห่มเพิ่นว่าเพิ่นว่าเซ็ตตัวไว้สีห่มเพิ่นว่า เอาไว้แต่ห่มบ่
ไว้ห่มแล้ว
ผ้าอุ่นพร้อมเด้
หนาว อืม
โอ้ยมักคักบ่
มาค่ะ
มักหลายพี่น้องค่ะเพิ่นมักหลาย อุ่นบ่มันอุ่น
อุ่น
อุ่นดีพอดีแล้วช่วงนี้ท่านกำลังแบบว่า
แล้ว พอมานี่
อุ่นอยู่บ่อุ่นอยู่บ่
อุ่นน้ำหนาว
อุ่นยามหนาว
น้ำลม
ดีใจคักบ่เตี้ย เรียกว่าสิเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวตัวนั้นเพิ่นเพิ่นเอามาห่มแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้เพิ่นมาอีกผืนหนึ่ง เพิ่นเลยพอดีช่วงนี้มันกำลังเย็นๆนะเพิ่นก็เลยห่มหนาวพอดี ก็ได้ผ้าเช็ดเป็นผ้าเช็ดผ้าเช็ดหน้าอีกผืนหนึ่งเป็นผ้าเช็ดเอาไว้แต่เช็ดอัน หน้าเช็ดอันนี้เนาะยาย ผืนหนึ่งก็อุ่นคือกันลายเดียวกันสีชมพูก็เอาไว้ถ้าเช็ดตัว อุ่นๆหนาวๆบรรยากาศมื้อนี้ก็
อาบน้ำนอนแล้วก็สิหนาว
ค รึมๆ ครึมๆบรรยากาศก็ดีแหน่จักหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อ เย็นๆเพราะฝนตกแต่เช้าพู้นมื้อนี้
เอาผ้าหยังไปให้คุณ
ผ้าคือกัน
ขาวขึ้นหน่อย
เออผ้าผืนน้อย
อ๋อ
ให้ผู้ละผืน
ซ้ำพื้นนี่บอก
เออซ้ำผืนนั่นล่ะบรรยากาศดี
อ๋อ
ได้หยังกินแลงก็มื้อนี้เพิ่นเอาหยังมาส่งก่อน
มามาไปมือ
อืม
มากิน ข้าวเย็นนั่นแหละ
อืมบรรยากาศดีแค่มื้อนี้ เดี๋ยวไปเตรียมตัวอาบน้ำก่อนนะคะ
เอาสิ่งมาห่มแล้ว
มันร่มๆเย็นๆหนาวๆพี่น้องค่ะ
เอาเขาอีเขาเขาไม่เอาเขา แค่แค่ เอา เอาไปเลี้ยขาเรา แค่แค่
บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นหนาวๆเป็นเย็นๆหนาวๆคือฝนสิตกมื้อเช้าฝนตกแล้วพี่น้องค่ะเป็นเย็นๆหนาวๆ ชุบ เอาล่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเมรี่ ไปอาบน้ำก่อนนะคะไปอาบน้ำทาบุ๋มหน่อยก่อนเดี๋ยวมันจะค่ำแล้วเนาะโอเคฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะปีใหม่นี้อาจจะมาหลาในจักหน่อยด้วยพี่น้องค่ะเอ้ยสงกรานต์นี้อาจจะมาหลาเนี่ยเพราะไปงานโน่นนี่นั่นเนาะเมื่อยกับสิเมื่อยสิหยังนอกขาวหน่อยไปกับพองนัดเนาะพี่น้องเนาะแล้วล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้เมรี่ก็จะ เอ่อเคลื่อนว่าอย่างนะมีผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะคะ จะให้เมลี่มาขายของนะคะ จะเปิดร้านขายของให้กับเมลี่จะเปิดขายเอียงรอติดตามนะคะ พี่น้องค่ะรอติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์และกะ ฝากกำลังใจให้กับเมลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย